สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับ DreamNachon อีกแล้วนะคะ วันนี้ดิมก็จะมาเล่าเมาท์มอยต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่พูดถึงการไปดูดไขมันเติมหน้าอก คลิปนี้ดิมก็จะมาอัปเดตว่าหลังจากดูดไขมันไปแล้วสามเดือนที่มันเข้าที่แล้วหน้าอกเข้าที่แล้วใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างแต่งชุดเป็นยังไงใส่หน้าอกแบบสวยประมาณไหนอะไรยังไงนะคะอ่ะก็ครบสามเดือนแล้วนะคะที่ทำดูดไขมันเติมหน้าอกนะคะอ่ะเริ่มที่หน้าอกกันก่อนอันเนี้ยเนี่ยดีมไม่ได้ใส่แบบชุดชั้นในเลยใส่เป็นบราแบบแปะนะคะก็เพิ่มขึ้นมาคัพหนึ่งอ่ะเป็นประมาณแบบว่า B ตอนแรกคือ A A เจ็ดสิบอ่าประมาณนี้คือเรียกว่ามันไม่ได้ใหญ่แบบสะบึ้มนะคะแต่มันก็คือแบบว่าดูเป็นคนแบบมีอ่ะแล้วมันก็คือดูแบบเนียนมากๆมี happy มากๆนะคะกับที่ทำมาแล้วแบบมันรู้สึกเหมือนเป็นแบบนมเราอ่ะเออเหมือนแบบเป็นนมเราเป็นเป็นไขมันเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดูแบบว่าหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยเออดิมต้องการให้มันดูธรรมชาติแบบเนี้ยแล้วเหมือนบางทีใส่ชุดอะไรเงี้ยแทบจะไม่ต้องใส่แบบชุดชั้นในเลยอะนมก็คือดูแบบเออดูสวยอะดูเป็นทรงที่สวยอันเนี้ยต้องขึ้นอยู่กับสรีระแต่ละคนด้วยนะคะทุกคนจะอิงของดีมแบบหมดไม่ได้อาจจะต้องเข้าไปปรึกษาคุณหมอด้วยว่าเออลักษณะของเราสรีระของเราอะเติมได้ประมาณไหนควรจะเท่าไหร่ดีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ของดีมอะดีมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีมีตรงเนินตรงช่วงเนี้ย เออแล้วก็คุณหมอก็คือกลายเป็นว่าเรามีเนินเนินตรงเนี้ยนะคะคุณหมอก็คือแบบปรับให้มันดูดู balance นะดูสวยมากๆนะคะก็แบบว่าเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบมากแบบมาจับมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดู happy มากคือดิมว่าตรงเนี้ยมันโอเคกว่าตรงที่แผลแผลมันเล็กมากๆแทบจะไม่เห็นเลยนะคะอยู่ตรงแบบด้านใต้อย่างที่บอกแล้วก็การพักฟื้นเนี่ยมันไม่ได้ต้องพักฟื้นอะไรนานแบบว่าถึงขั้นแบบว่าผ่าตัดแบบเสริมซิลิโคนอะเนอะแล้วก็ลดความเสี่ยงในเรื่องการเกิดพังผืดหรืออะไรเงี้ยแต่ตรงเนี้ยการดูแลมันเหมือนย้ายเซลล์ไขมันนะทุกคนเหมือนย้ายเซลล์จากต้นขามาไว้ตรงนี้เนอะซึ่งเราก็จะต้อง balance ในเรื่องน้ำหนักด้วยจะให้มันแบบว่าผอมแบบถ้าผอมฮวบลงไปแบบว่าสิบกิโลอะไรเงี้ยมันก็มันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าหายไปอะนะคะอันนี้ก็คือต้องดูแล balance ให้ดีอะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยดีมไม่ได้ออกกำลังกายมาแบบช่วงสองเดือนที่ผ่านมาไม่ได้ออกเลยนะคะตอนนี้ก็คือกลับมาออกกำลังกายให้มันดู firm ดูกระชับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เน้นแบบว่า cardio หรืออะไรอย่างเงี้ยหนักเอาแบบว่าเออควบคุมอาหารไปนะคะแต่ช่วงที่ผ่านมารู้สึกถ้าใครรู้สึกว่าดิมดูตัวบวมๆหรืออะไรเงี้ยนั่นก็ก็คือมันเกี่ยวเนื่องด้วยแบบว่าจากการที่เราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ ด้วยที่มันยังไม่ได้เข้ารูปมากมายอะไรเงี้ยนะคะทำให้รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นแบบเยอะมากกลายเป็นคนดูแบบสรีระแบบว่าเว้าโค้งอะไรเงี้ยนะคะก็เรื่องของไซส์มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป๊ะว่าแบบว่าเอ้ยเอาสี่ร้อยซีซีอะไรประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเติมไขมันไปมันไม่ได้ติดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะติดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ body แต่ละคนด้วยขึ้นอยู่กับการดูแลการกินอาหารหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะก็ตรงเนี้ยดิมแนะนำว่าให้เข้าไปคุยกับคุณหมอจะชัวร์ที่สุดแบบว่าไปเช็คดูสรีระเราไปด้วยนะคะอ่ะในเรื่องของการใส่บราเดือนแรกเนี่ยห้ามใส่พวกบรามีโครงหรืออะไรเงี้ยที่มันกดๆเลยอะจะรู้สึกแบบว่าหน่วงๆแบบตึงๆอะไรเงี้ยนอนคว่ำยังไม่ได้แนะนำให้นอนหงายดีสุดนะคะเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้แบบเข้าที่อะไรมากมายเนอะอย่าไปนวดไปแบบกดอะไรมากมายเออคุณหมอแนะนำให้ใส่แบบเป็นแค่แบบปิดปิดจุกหรือว่าแบบเป็นแค่บาแปะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะได้ไม่ไปกดทับอะไรแบบเออมากมายไปรั้งอะไรอย่างงี้เดือนต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ใส่ได้เป็นปกติแต่ว่าดิมก็ไม่ค่อยใส่บาโครงเลยนะมันใช้ชีวิตแบบว่าง่ายขึ้นมากๆเลยอะแค่บางทีแค่แบบว่าเออปิดแปะอะไรอย่างเงี้ยแบบก็ก็เออดูแบบแต่งตัวสวยขึ้นมาเลยในส่วนของขานะคะต้นขาอะไรเงี้ยคือ happy มากใส่กางเกงอะไรอย่างเงี้ยสวยขึ้นนะคะต้นขาดูแบบเล็กลงไปเลยอะเพราะว่าดีมอะดูดสองจุดนะคะคือต้นขาด้านในแล้วก็ขานอกทั้งหมดคือเขาจะคิดเป็นแบบว่าขาด้านในหนึ่งจุดขาด้านนอกทั้งหมดหนึ่งจุดเลยนะคะคือดีมเป็นการแบบเหมาดูดไปนะคะตรงนี้ก็คือคุณหมอดูดไปแบบเยอะมากไขมันที่เห็นเนี่ยก็คือแบบเนี้ยเลยอะเออแบบเห็นแล้วก็แบบว่าโอ้ my god ประมาณแบบเกือบ สองพัน ซีซีได้อะเออแล้วก็ไขมันที่ได้ก็ค่อนข้างดีนะคะเลยทำให้แบบว่าติดหน้าอกดีด้วยเออตรงนี้เราจะต้องไปทำตัว อาร์ เอฟ คือเป็นการนวดกระชับเขาจะแบบว่าใช้เครื่องนวดกระชับให้แบบว่าผิวเรามัน smooth ใครที่แบบว่ากังวลในเรื่องของแบบเซลลูไลท์อะไรอย่างเงี้ยเออตรงเนี้ยการใส่ชุดกระชับก็คือต้องใส่แบบเป็นประจำนะคะจริงๆแล้วเรื่องชุดกระชับอะบางคนอาจจะตอนแรกๆจะอึดอัดแบบว่าโอ๊ยแบบมันแน่นอึดอัดจังเลยพอหลังๆแล้วคือ love ชุดกระชับมากแบบติดชุดกระชับไปเลยแบบว่าใส่แบบไม่ซักอะเออนะคะก็ใส่ชุดกระชับให้สม่ำเสมอแล้วก็พอสองเดือนขึ้นไปอะไรเงี้ยดิมก็แบบไปนวดตัว อาร์ เอฟ กับที่คลินิกนะคะให้แบบผิวมันกระชับให้มันเข้าที่อะไรเงี้ยมันก็จะช่วยแบบว่าลดผิวเปลือกส้มลดเซลลูไลท์และทำให้ตัวเซลล์เนี่ยมันสมานเข้าไปได้อย่างดีตรงเนี้ยดิมถือว่า happy มากๆนะคะกับการทำมากันที่ตัวเลขราคากันดีกว่าทุกคนก็จะแบบว่าสนใจมากอ่าดิมดูดสองจุดเนาะอย่างที่บอกคือทางคลินิกเขาอะจุดหนึ่งอะมันอยู่ที่ สามหมื่นเก้ เก้าร้อย นะคะ สองจุดเนี่ยมันก็จะประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาบานะคะ แล้วก็รวมกับตัวหน้าอกเนอะประมาณ สองหมื่นห้าพัน มันก็ราคาสูงอะแต่ถ้าเทียบแล้วอะเราได้ขาเรียวเล็กด้วยอะแล้วก็ไซส์หน้าอกเพิ่มขึ้นไปด้วยอะค่ะ คือบางคนแบบว่าแบบทำหน้าอกแบบมันก็แบบเฉียดแสนแล้วอะไรเงี้ย ว่าคุ้มค่ามากแล้วแบบการเอ่อเจ็บตรงเจ็บตัวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบเจ็บตัวพักฝืนอะไรแบบว่าเวอร์วังอลังการดิก็รู้สึกว่า happy กับการทำตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าเออเราแบบแต่งตัวแบบเออ happy มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยดูดมาแล้วฉันแบบว่าจะกินอะไรยังไงก็ได้ไม่ได้นะ เพราะว่าช่วงสองเดือนที่ผ่านมาดิไม่ได้ออกกำลังกายใช่ปะบางวันเราไปปาร์ตี้ไปแบบสังสรรค์บ้างเจอผู้คนประชงประชุมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ออกกำลังกายแต่ว่าเรากินเยอะเหมือนเดิมไขมันมันก็จะไปสะสมตรงจุดอื่นนะแล้วดิมบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยมันมาที่พุงฉันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูแล maintain แบบว่า body ของเราด้วยนะคะออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยคือ work ที่สุดแล้วถามว่าไขมันจะมีโอกาสกลับมาสะสมที่จุดเดิมไหมมันก็มีโอกาสกลับมาได้ถ้าเรากินไม่ดีเออไขมันก็จะกลับมาได้เหมือนกันเวลาฉีด fat ฉีดโบท็อกอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหน้าก็ดูใหญ่ขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นก็คือแบบว่ามันก็ช่วยได้ประมาณนึงเออแบบว่าในในการปรับรูปร่างหรืออะไรอย่างเงี้ยตรงขาเนี่ยมันเป็นจุดที่ไขมันสะสมเยอะที่สุดเป็นไขมันที่มีโอเมก้าเยอะที่สุดนะคะลืมบอกไปทางคลินิกนะคะเขามีแบบว่า special สาวๆที่แบบดูคลิปนี้ดิมาแล้วแบบว่าสนใจ happy อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าถูกป้ายยาอยากไปทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดิมแอบขอมาให้คือเขามี special ลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากราคา everything คือจริงๆแล้วแบบดิมว่าลองเข้าไปคุยดูก่อนนะคะเพราะว่ามันต้องมีการประเมินอะประเมินเฉพาะจุดว่าตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณหมอเนี่ยคือแบบว่าใจดีมากตอนแบบทำเสร็จอะไรเงี้ยคุณหมอก็มีไลน์มาถามแบบอยู่ตลอดนะคะแบบน้องดีมเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอเคไหมอะไรยังไงนะคะแล้วเราก็ควรที่จะใส่ใจในคำของแพทย์การกินยาหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบว่าครบถ้วนนะคะอะไรที่เขาห้ามหรืออะไรเงี้ยนะคะก็จะได้แบบว่าปลอดภัยด้วยตรงนี้เต็ม steam มากเลยสาวๆคนไหนที่มีคำถามหรืออะไรเงี้ยเม้นถามดิมไว้แบบว่าด้านล่างคลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวดิมจะมาตอบหรือว่าใครที่แบบสนใจเดี๋ยวดิมจะทิ้งเอ่อช่องทางนะคะขึ้นแท็กทางคลินิกให้เผื่อแบบว่าไปเมาท์มอยคุยกับเขานะคะอันนี้ก็เอ่อจริงๆแล้วว่า มันเป็นความรู้สึกทั้งหมดทั้งปวงที่ดิมเขาไม่ได้จ้างดิมนะคะอันนี้คือแบบว่าไม่ได้มีการจ้างใดๆแต่ว่าแบบเออดิมอยากที่จะมาให้ข้อมูลความรู้แล้วก็ความรู้สึกจริงๆกับแบบทุกๆคนได้เป็นแบบว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์แชร์มุมมองนะคะเผื่อที่จะประกอบกับการตัดสินใจของสาวๆอยู่อ่าก็อยากให้ทุกคนแบบว่า happy เอ่อถ้ามีคำถามเมาท์มอยอะไรกับดิมมาได้ตลอดขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า